อี พี สามกันต่อนะคะ
ถึงแล้วนะคะ โบสถ์เกอเกตี้
เชื่อป่าว่ามาโบสถ์เกอเกตี้แต่ไม่มีรูปโบสถ์เลยค่ะวิดีโออะไรก็คือลืมถ่ายเพราะมัวแต่แบบช็อตกับวิวอยู่อ่ะทุกคนมีบางวิดีโอนะคะเนี่ยเห็นโบสถ์แวบๆนะคะ
ค่ะ ก็อาจจะมี
ข้างหลังอะเห็นป่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้นน้องหมานอนอยู่ไม่รู้หนาวหรือเปล่าเท้ากันลื่นดีๆนะคะ
นี่คือด้วย ใส่รองเท้า
เพราะว่าอาจจะลื่นได้มันแบบมันสดอ่ะของจริงคือสวยมากเลยนะคะบรรยากาศมาน้อยมากเพราะมัวแต่ตะลึงรถกลับนะคะ
ภาพที่นี่ ได้เก็บ ตอนนั่ง
ก็จะเห็นวิวแบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะกลับเมืองกูดาอูรีนะคะโดยนั่งกระเช้าไฟฟ้าโกบิกูดาอูรีบนก็คือสวยมากนะคะ
กันนะ ค่ะ ข้าง
ทุกคนก็จะต้องต่อกระเช้าไฟฟ้าเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะจะเห็นคนเล่นสกีขอบอกว่าสกีที่นี่โหดมากนะ
ก็จะ แต่
มันเหมือนไม่มีเลนเลยอะดูดิเล่นกันแบบหืมมืออาชีพที่พักกระเช้าแรกอะทุกคนตอนนั้นลุงตื่นเต้นกับการเห็นหิมะฟูๆแบบนี้มากแรกของลุงเลยนะคะ
ถึง เป็นครั้ง
ที่ได้เจอนี้คือรู้สึกว่ามันหนาวที่สุดในชีวิตและกระเช้ามาอีกจะเห็นภาพอีกแบบหนึ่งเลยนะคะสวยมากแสงแดดคือสาดส่อง
จุดหิมะ ขึ้นต่อ วิวคือสวย
ตรงนี้ไม่ได้หนาวแบบหนาวแข็งนะทุกคนมากแต่เดี๋ยวเราต้องต่อกระเช้าอีกนะคะ
หนาวสดชื่นมาก
ต่อ อี พี สี่